สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราที่เกม cookierun Kingdom ใน patch ของเหล่านักรบแห่งอาณาจักรดาร์กโกโก้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็น patch ใหม่ล่าสุด ในปัจจุบันนี้เลยนะฮะ ซึ่ง patch นี้นะครับเขาจะมีการเพิ่มอะไรบ้างนะฮะ เขาจะมีการเพิ่ม episode ที่ สิบสาม เข้ามา ว้าว เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยนะฮะ เพราะว่าเราจะได้ลงด่านเนื้อเรื่องกันอีกแล้วนะครับผม และเขาได้เพิ่มเจ้าคุกกี้ดาร์กโกโก้มานะครับผม อ่า ก็มันเป็นอาณาจักรของดาร์กโกโก้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาต้องเพิ่มเจ้าคุกกี้ดาร์กโกโก้เข้ามาสิครับ <laughs> ต่อไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกสมุนหรือว่าเป็นสมาชิกในอาณาจักรของเขานะครับ นั่นก็คืออาโฟกาโตคุกกี้นั่นเองนะครับผม อ่า อาโฟกาโตนี่ก็จะอยู่ อ่า ตรงนี้นะฮะ ด้านบนขวาของเจ้าคุกกี้ดาร์กโกโก้นะฮะ ส่วน อ่า เราก็เห็นเจ้าคุกกี้สองตัว ที่คุ้นเคยกันนะฮะ นั่นก็คือเจ้าคุกกี้เริ่มต้นนะฮะ เนี่ยถือลูกกระทาลูกกวาดนะฮะ แล้วก็เจ้าดาร์กช็อกโกแลตนะฮะ โอเคครับ แล้วก็มีเจ้า อ่า ตัวธนูนี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวอะไร แล้วก็ข้างหลัง อ่า เจ้าอัลโฟกาโตเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นทับทิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยดีกว่าฮะ กดเข้าไปเลย วันนี้แน่นอนนะ อุ้ยอุ้ยเสียงดังเกินนะฮะ ขออนุญาตปรับเสียงนะ ปรับเสียงนะ คู่นะครับผม เอาไม่ใช่ เสียงเอฟเฟกต์นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเคฮะ เรามาดูกันว่ามีอะไรที่แปลกใหม่บ้างฮะ ไปดูที่อันนี้กันฮะ แสงแห่งปณิธาน การสุ่มห้วงมิตินะฮะ อันนี้นะ เราจะต้องสะสมเจ้าอันนี้นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า แสงแห่งปณิธานนะฮะ สามารถหาได้จากนี่เลยนะคะ เขาก็จะแนะนำนะฮะ ว่าหาได้จากไหนบ้างนะครับผม อันนี้เราก็น่าจะได้ทำคลิปแน่นอนฮะ แต่ว่ารอให้ได้แสงแห่งปณิธานเยอะๆก่อนนะฮะ <laughs> สุ่มตอนนี้คงเกลือน่าดูเลยนะฮะ มาดูคุกกี้ตัวใหม่กันฮะ อะโวคาโดนะฮะ เราจะเอาสัก สามดาวนะ สามดาวมันก็สวยๆนะ สวยๆนะ สไตล์ช่องเราเลยนะฮะ ก็เรามาดูกิจกรรมกันดีกว่าฮะอ่า อันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมทั่วไปเลยฮะ สามารถหาแสงจากปณิธานได้จากที่นี่เลยนะฮะ แล้วก็มีเช็คชื่อนะฮะ เช็คชื่อ ว้าว แล้วก็ตะลุย episode สิบสาม รัวๆเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นปกตินะฮะ อ่า นี่ผมรับก่อนนะ ปกติไม่มี อันนี้ Challenger นะฮะ ยังไม่ได้ทำเลยฮะ ก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มเจ้า ที่อัฟโฟกาโต้นะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะ ไปที่กิลก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าธรรมเนียมของเราเนี่ย จะต้องได้เจ้าคุกกี้รสชูครีมก่อนนะ ทุกคนยังจำได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้เขาก็เพิ่มการสุ่มในครั้งเดียวมาแล้วนะฮะ แต่สำหรับการทำคลิปเพื่อไม่ให้ระยะเวลามันสั้นเกินไปเราก็จะไปลุยกันที่ สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะฮะ สคริปต์ไปเลยฮะ ไม่ออกนะฮะ ก็ยังไม่ออกนะครับผม โอ้โห ไม่มีอะไรจะแน่ อ่า ไม่มีอะไรแบบ จะรับประกันว่าเขาจะออกตอนไหนนะฮะ แต่จริงๆคือตอนนี้คุกกี้อาร์โรชูครีมของเราก็ ตันแล้วนะ ถือว่าตันแล้วนะ แต่มันเป็นธรรมเนียมช่องไงทุกคน อ่า ออกยากจังเลยทุกคน อ่า โอเคฮะ ได้เจ้า อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า เครื่องรางนะฮะ เครื่องรางก็โอเคอยู่นะฮะ ก็ไม่มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาเลยนะในนี้นะฮะ ยังเป็นเจ้าชูครีมคนดีคนเดิมของเราอยู่นะฮะ เฮ้ย ออกให้เราไหม อยากได้เป็นตัวนะ เป็นเศษเราไม่ต้องการนะฮะ โอ้โห เป็นเศษ ยังไม่ใหม่เหรอ นี่เราก็ดองไว้ ดอง ตั้งแต่เราอยู่กิลนี้นะฮะ กิลนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ากิลเขาชื่ออะไรนะฮะ อ่า ฟลอ ฟลอเตซี่ โทเทซ่า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยวเราไปโปรโมท กิลให้เขากันนะฮะ แต่ขอสุ่มให้ได้ก่อน ชูครีมอยู่ไหน ทำไมมันไม่ออกเลย เครื่องรางมา ชูครีม ชูครีม มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าชูครีมมันจะออกตอนไหนนะฮะ เพื่อนๆเดาไว้ที่เท่าไหร่กันนะผมเดาสัก น่าจะเหลือสัก ประมาณแสนสอง แสนสองน่าจะออกให้เรานะ อื้อหือ เหลือจะเชื่อ ไม่ออก เครื่องรางนี่มาจังเลย เอาชูครีมมาให้เราทีนะคะทุกคน ช่วยส่งกำลังใจมาให้ <laughs> โดยการกดไลค์ให้ชูครีมออกมานะฮะ ไม่อย่างนั้นเราได้อยู่ตรงนี้ทั้งวันแน่นอนนะถ้าชูครีมไม่ออกมาเนี่ย ยังไม่ออกเลยนะฮะทุกคน แสนสองแล้วจะแสนสองพอดีแล้วทุกคน เครื่องรางก็ออกรัวๆเลยนะ นี่นะเรา มันไม่ออกจริงๆหรอ ชูครีมจ๋า ชูครีม ชูครีม ไม่ออกอ่า ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ สุ่ม เจ้าคุกกี้อะไรแบบนี้นะฮะ ถึงมันจะเกลือก็ตามนะฮะ โอ้โห จนได้เครื่องรางสองอันติดมาแล้วนะเนี่ย น้องชูครีมเรายังไม่ออกเลยนะฮะ มาเป็นสามเศษนะฮะ โอ้มันไม่ออกอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้โห เฮ้ย มาแล้วนะฮะ ก็อ่าเหมือนทุกอ่าอย่างที่ทุกคนก็รู้กันนะฮะ ถ้าตัวละครมันอ่าได้บ่อยแล้วนะฮะ ไม่ใช่ได้บ่อยสิได้จนตันแล้ว มันก็จะไม่ออกเป็นสีให้นะฮะ เอฟเฟกต์อลังการอะไรพวกนี้ก็จะไม่มีให้นะฮะ โอเคฮะ กิลนะฮะ ชื่อ The Foresta นะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้มีสมาชิกกิลอยู่ ยี่สิบเก้า คนนะฮะ ลองสมัครมานะฮะ เราอ่าทางหัวหน้ากิลนะคะ เขามีลาอา Open Chat ให้เราด้วยนะครับผม อ่า ลองขอกันมานะฮะ กิลนี้ก็คือ อ่า อยู่สบายนะฮะ ทุกคน ทุกคน อ่า เป็นกันเองกันหมดเลยนะฮะ อ่า มีการตามมาให้ตีบอ อ่า ตีมังกรด้วยครับ แต่ว่าบางครั้งผมก็ลืมนะครับ เพราะว่า ต้องขอประทานโทษนะ เพราะว่าติดงานจริงๆฮะ ผมก็เป็นนิสิตแล้วก็ทำงานแล้วก็ตัดคลิปไปด้วยนะฮะ โอเคฮะ เรามาเข้าคอนเซปต์คลิปกันเลยดีกว่าทุกคน สุ่มเจ้าอัฟโรกาโต้สามดาวนะฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มไปรัวๆเลยนะฮะ แบบ อ่า อันนี้ อ่า อ่า ล้างเกลือก่อนนะฮะทุกคน เกลือได้ใจเลยนะฮะ ออกไหม โอ้โห ยาวเลยนะฮะ ไม่ออกนะ เอ้ย เจ้าคุกกี้ตัวนี้จำชื่อไม่ได้แล้วฮะ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยวลุ้นพร้อมกันดีกว่าฮะ ว่า อ่า เอฟเฟกต์ของเจ้าอัฟโฟกาโต้เนี่ยจะเป็นยังไงนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการสุ่มโดยสองครั้งที่มันออกมาเนี่ย มันจะได้เจ้าอัฟโฟกาโต้หรือเปล่านะฮะ เอามาลุ้นพร้อมกันเลยเอ้ยมาตัวแรกเลยเหรอ จริง
이 왕국의 권력자는
ใครเป็นผู้ครอบครองอำนาจ
누구입 니까?
แน่นอนอยู่แล้วครับน่าจะต้องเป็นเจ้าอ่า อ่าดาร์กดาร์กโกโก้ใช่ไหมฮะทุกคน ผู้ที่มาครอบครองอำนาจนะฮะ ในอาณาจักรนี้นะฮะ
입에 단 이야기
นี่ก็คืออะโฟกาโตตัวแรกของเรานะกด skip ไปเลย
너무도 좋은 법이죠.
มันต้องการอีกกี่ตัวนะทุกคน หนึ่งตัวมันได้เท่าไหร่นะได้ยี่สิบปะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย มารัวเลยมารัวเลย ก็ได้เป็นหนึ่งดาวแล้วนะฮะหนึ่งดาวใช่ไหม โอเคทุกคน ลุยต่อเลยนะ เกลือนะฮะ ไปต่อนะทุกคนไปต่อเกลือนะครับผม อืม แต่ถ้าสุ่มไปสุ่มมาแล้วเจ้าดาร์กโกโก้ออกมาเนี่ยคือเป็นอะไรที่ถือว่าโชคดีมากเลยนะขอดู rate หน่อยนะฮะ rate ดาร์กโกโก้คือ ศูนย์จุดศูนย์ ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เท่ากับพวก R Ancient ตัวอื่นเลยหรือเปล่า นี่ไงฮะอันนี้เป็น Legendary นะฮะ rate ก็เท่ากันนะฮะโอเค ยังไม่ออกนะฮะ รัวๆเลยดีกว่าฮะทุกคน ไม่ออกนะฮะอ้าวดาร์กช็อคมาเฉย โอ้โห เลยนะครับ ไม่ออกนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตออกไปอัพเจ้าอาโฟกาโต้ก่อนนะคะเพราะว่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยจะเอาสามดาวถูกไหมทุกคน
제 말만 들으시 면 됩니 다. 제 말만.
หนึ่งดาวมาแล้วนะครับผม
절 기억 해두시 면 아쉬울 일은 없으실 거예요.
ต่อไปก็สองดาวนะฮะ
내 이야기를 다 하려면 사흘 밤낮도 모자랄 거예요.
สามดาวต้องใช้ ต้องหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ให้มันออกเศษให้เรานะฮะ เฮ้ย กด skip ไปเลยกันนะทุกคน หมาล่า แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ อาโฟกาโต้ของเราจะออกให้เราหรือเปล่าฮะ ตอนนี้นะก็ลดอย่างเร็วนะฮะลดไปแล้วนะฮะห้าหมื่นหายไปแล้วนะฮะอ่าโอเคฮะ ตอนนี้เราก็สามารถอัพอาโฟกาโต้ได้แล้วหรือเปล่าทุกคนไหนโอเคฮะ
아, 아이스크림보다도 부드러운 백만 개 맛.
เดี๋ยวเราไปดู stat ของเจ้าอาโฟกาโต้กันดีกว่าครับ ว่าสามดาวเลเวลศูนย์เนี่ย
성 의 표시만 조금 해주시 면 됩니다.
มันจะขนาดไหนนะฮะ นี่นะฮะพลังชีวิต สองหมื่นห้าพัน พลังโจมตี หกพันสามร้อย พลังป้องกัน สี่พันหนึ่งร้อย ส่วนอัตราที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังต่อสู้ แปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองอัพดูนะฮะ อัพดู อัพเท่าที่อัพได้นะฮะ โอเคฮะได้เวลสี่สิบสี่นะฮะ
좋 은 재료 를 구했군요.
โอเค จากการอัพแล้วก็พลังชีวิตก็เป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน พลังโจมตี หมื่นเจ็ดพัน พลังป้องกัน หมื่นห้าพัน ส่วนอัตราฮิตก็ยังคงเท่าเดิม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ พลังต่อสู้ก็คือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ เป็นสายระเบิดนะฮะ ยืนอยู่ อ่า ยืนอยู่กลางนะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการสุ่มคุกกี้ อัฟโฟกาโตก็เกลือนะฮะ เกลืออยู่นิดนึงนะ ไม่นิดละเยอะเลยนะฮะ จากประมาณ อามีแสนห้านะฮะ เหลือประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน นะ ก็หายไปประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ได้นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมได้สุ่มคุกกี้ตัวใหม่ๆให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย